ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ตามเจ๊ออนนะคะ
ทุกๆช่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
คือ งวดที่แล้วกับเขาดิ
ตาม
จ้า
เขาตัวใดกว่าค่ะ
งวดที่แล้วกับเขา
71 เนาะ
เจ๊ออน
71หวยออก17
ครับ
เนาะจ้าเนาะ
เนาะออกตัวกลับเนาะ
เป็นเลขลับเหรอครับเจ๊
เป็นเลขลับ อันนี้
อ่ะดูสถิติเก่าก่อน
ไอ้มันมีสองชุดเนาะที่ให้ไปชุดก่อนนะ
ครับ
เอาไม่ต้องย้อนเยอะเนาะเอาแต่ เอางวดที่แล้วเนาะหรือว่าจะย้อนหมดอยู่ สถิติเข้ามา 4งวดย้อนหลัง
อ่ะสถิติ ดูก่อนครับ FC ยังไม่เห็น
ดูก่อนเนาะ
ค่ะ
บางท่านก็ยังไม่เห็นยังไม่เจอ
ครับ
บางท่านก็เพิ่งเข้ามา
ครับผม
จะให้ดูสถิติย้อนหลัง
ครับ
3งวด4งวดที่ผ่านมาที่ถูก งวด16เดือน5 67นี่จะเป็นงวดที่5แล้วนะ
งวดที่ 5
ค่ะ
จะเป็นงวดที่ 5แล้วนะจะ
ใช่ไหมเจ๊ อืม
บ้าสี่งวดติด
อันนี้จะเป็น ของงวดประจำวันที่16เดือน3 หลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้วแหละ
ค่ะ
FC หลายๆท่านอาจจะเห็นของเจออนไปบ้างแล้ว
เก็บไว้ทุกงวดเลยเห็นบ่คะเนี่ย
ค่ะเก็บไว้ค่ะเพราะว่าเอาไว้ให้ FC ได้ดู ว่าการันตีว่าเข้าจริงไหมสถิติย้อนหลังให้ดูหน่อยเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็
งวดนั้นเข้า78
ใช่งวดนี้เข้า78
อื
เนี่ย
อืม
ม
อันนี้เข้า 78ใช่ใช่อันนี้งวดแรกนะ
วันนี้คืองวดแรกเนาะงวดแรก ครับ
ต่อไปงวดที่2อาจจะเป็นของงวดประจำวันที่1เดือน4เนี่ย
ครับ
อืม
จอนให้ 9ไป
90
ประกบคู่เด็ก3คู่96 95 90รัฐบาลไทยก็มา90เนี่ย
โอ้
โอ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะงวดวันที่1
้
ใช่ค่ะใช่
ครับชัดเจน
ต่อมางวดที่3เนาะ งวดที่3เขาให้9มา เราประกบคู่ได้ 97 95 92 ใช่มันออก
โอ้ มันออก 97 บาดโธ่
อืม
79มันออกตัวกลับ เนี่ยออกตัวกลับนี่เป็นงวดที่3
ค่ะ
งวดที่ 3
ที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับ
หลายท่านก็คงจะเห็นแล้ว FC หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วแหละบางคนก็อาจจะเพิ่ง
ค่ะ บางคนก็บ่ทันเห็น
ใช่บางคนก็เพิ่งเข้ามาเจอ
เพิ่งติดตาม
บางคนก็เพิ่งเข้ามาเห็นโอ้ยเสียดายเด้อีหยังจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
คะ
ค่ะ
ก็เลยอยากย้อนหลังให้
แม่นครับผม
FC ได้เห็นได้เบิ่ง
ค่ะ
เพื่อไปเป็นแนวทางเพื่อเอาไปหยิบไปจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ส่วนงวดที่แล้ว
ค่ะ
มีไหมมีใครเห็นไหมใบนี้ มีใครเห็นบ้างไหมใบนี้ชุดนี้หลายท่านก็อาจจะเห็นบ้างแล้วหรือว่าใครไม่เห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเจออนด้วย
ค่ะ
อ่ะ
ว่าเห็นไหม
เอะ เอะเอะงวดไหนครับอันนี้
ใช่อันนี้งวด งวดของประจำวันที 2ใช่
สองอืม
อันนี้จะเป็นให้โค้งสุดท้ายในคลิปของเจออนนะในช่องของเจออนเจออนจะให้ตรงนี้
อืมอืม มันออกตัวใดบัดนี้
ใช่ ให้เด็ด6ไป
โอ
อ๋
้
แต่ไม่มาตัวนี้
อ
อ๋อออกเลข
อ๋อ
เซียนไม้คทาจะเข้าตรงนี้นี่
วิ่ง เข้าวิ่งเข้าวิ่ง
ตรงนี้ ช่องโอปอไม่เอาไปลง
บ่ได้
ครับ
นี่เอามา
ลง
มันลงไม่ทัน
ให้ดูสถิติใช่
อืม
ช่องนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายตัวนี้เป็นโค้งสุดท้าย
อ๋อได้ลงแต่ชุดนี้
ใช่ใช่
อ๋อครับผม
เข้าบ่ตกลง
ส่วนตัวนี้
ครับได้ลงอยู่ชุดนี้
นี่ชุดมันเข้านี่ได้ลงอยู่นี่ชุดเต็ม
ใช่ชุดนี้ที่เข้าชุดนี้ที่เข้าชุดเต็ม
ค่ะ
ชุดนี้ เนี่ย นี่จะเป็นหวยของเจออนพึ่งสถิติพึ่งเข้า
อันนี้ได้ทำอยู่
งวดแรก
จ้ะ
นี่เป็น
อันนี้ของเจออนเอง
ชุดเต็มใช่ใช่อันนี้ของเจออนชุดเต็ม
71เนาะ
เข้า71ให้วิ่งรูด7กับ2ไป
ค่ะ
อันนี้ของเจออนเองนะครับ
นี่ ใช่ใช่ใช่
ก็เข้าอยู่แต่สถิติเก่าของอันที่เราโทรมาก่อนนี่คือของเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผม
โอ้ประกบใส่กันว่าจ้า
ใช่ค่ะใช่
บัดนี้หมู่
เดี๋ยวมันจะมี ชุดเด่นล่างอยู่ชุดเด่นล่าง
เด่นล่าง
ที่ให้ไป
งวด
งวดที่
ใช่
งวดก่อน
แล้ว
ใช่เลข 7 71
งวดที่แล้ว
แต่ช่องโอปอจะเอาไปเห็นอยู่ตัวนี้เห็นอยู่เนาะ
ไปลองดูจ้า
อีกครับเห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่ จุดตัวนี้เห็นอยู่เห็นกันอยู่ชุดตัวนี้
เต็มเต็มเลยครับชุดนั้น
เต็มเต็มชุดนี้
อืม
งวดนี้หมู่ส่งมาไปจ้ะ
แต่ ยังคาดว่าจะตอนเย็น
ยังบ่ โอ
จะประกบคู่แล้วก็จะลงที่ช่องออนพาโชคด้วย
้
อื
อันนี้
ม
FC ช่องนี้ยังไม่เห็นหรอกแต่อันนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายมันเข้าเม็ดเดียว6
จ้ะ
เข้าเลขวิ่ง
ใช่ตัวประกบไม่เข้าเข้าเลขวิ่ง
เอาแต่เด็กวิ่ง
โอ้ครับผม
บัดนี้มื้อนี้จะเป็นสูตรของเจอ่อนก้อนบ่จ้ะ
ใช่ ใช่เอาชุดเต็มไปก่อนเอาชุดเต็มไปก่อน
โอ้ จ้ะ ฝันดีบ่เนาะเสียงเลขไว้
ฝันบ่ติ อัน บ่ค่อยฝันแม่จ้ะ
เอาแต่สูตรบ่ฝัน
สิว่าไปกับฝันบ่แม่นล่ะเนาะสิว่าไปกับฝันบ่แม่นเนาะ
อืม
สู่เลขสูตรบ่ได้
สู่เลขสูตรบ่ได้สู่เลขเข้าคำนวณบ่ได้
จ้ะ
อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยว จะให้ดูเลยเนาะ
อ่ะมาโชว์เลยครับผม
งวดประจำวันที่ 16เนาะ
จ้ะงวดนี้มั่นใจบ่ค่ะ
งวดนี้ใช่ไหมครับนี่
ค่ะอันนี้ชุดอันนี้เป็นงวดที่2แล้วนะ
อันนี้ของเจออนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เดี๋ยว
แคปหน้าจอไว้เลยนะ
นิ่งแคปหน้าจอไว้นะครับ
รูดตัวไหนคะรูด5กับ9บ่
อันนี้
ใช่เด่น5กับ9
เลขวิ่งนี่บ่ผ่านบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
5 กับ9
อืม
3ตัว3 2 9
ใช่
ครับอันนี้ของเจออนนะครับ
ใช่
3 2 9แล้วก็0 9 1
อืม
ใครไม่เห็นไม่ทันใครไม่เห็นไม่ทันก็เข้าไปติดตามช่องก็ได้นะ
จับทั้งพี่นิ่งๆนะบัดนี้ ได้ถอยหลังไปอีกว่าเห็น จ้า พอดีตามนี้ว่าดีจ้าจับนิ่งๆเด้อบัดนี้สิจดไว้
ฝากช่องเจ๊ออนด้วยนะคะ
แล้วก็มี2ตัวนี้บนล่างบ่คะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตจด93 95นี่95ดังๆ25
อันนี้ของเจออนนี่งวดที่สองใช่ไหมครับ
แล้วก็ 28
ใช่ค่ะงวดที่2ให้ FC ดู
27
เผื่อใครมีตัวชอบเอาไปเป็นแนวทางได้
จ้ะ แคปไว้จดไว้นะคะ
ลงที่ช่องบ้างแล้วล่ะเมื่อวานลงไปที่ช่องบ้างแล้วตัวนี้
อันนี้คือว่าท่านฟันทุ่งบ่จ้ะ
เอาแล้วเลข
ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มค่ะอันนี้เป็นชุดเต็ม
ค่ะพ่อแล้วค่ะเห็นแล้วบัดนี้
เพื่อนจะมาวันไหนครับเอาลงก่อนก็ได้ครับ
เอาลงเลยจ้ะมันโดนแล้วจ้ะ
อ๋อโอเค ตอนเย็นน่าจะประกบได้หรอกเลขเพื่อนที่ให้มาวิ่งตัวเดียวยังค่ะยัง
เขาส่งมาแล้วเหรอครับ โอ
ยังคือเขาส่งมาแล้วเจ๊ออนสิมา
้
ใช่แมนค่ะจะได้3ตัวจะได้3คู่ 3 หาง
ประกบใส่เลขเจ้าของ สิได้ 3คู่เด็ดโอ
อืม
แมนค่ะ
้วันนี้ดูชุดเต็มไปพิจารณาก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะคุณนะใกล้ๆมือว่าจ้า
กะว่าน่าจะเกินมืออื่น12
เจออนจะนัดปล่อยวันไหนครับ
เอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยให้
ค่ะ
โอ้พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะพรุ่ง
เนาะ
จะโทร
ให้เลข
นี้
หาเนาะ
มาแล้วเราค่อยลง
ค่ะค่ะ
โอ
ก็ได้
ค่ะ
้
ค่ะคือเลขยังไม่มาตอนนี้ยังปล่อยไม่ได้แต่ว่าก็สิอยู่ในสูตรนี่ล่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ แมนค่ะ
เพียงแต่ว่าสิมาประกบกัน
อันนี้อาจจะเป็นสูตรของเจออนเพื่อนมาอาจจะไม่เป็นแบบนี้
เอา
ค่ะ
วันนี้เอาเลขเจออนไปก่อน
ใช่ใช่อันนี้คือเลขชุดนี่
อาจจะมีตรงกันบ่
อืม
อาจจะมีตรงกันบ้างอันนี้ก็ไม่รู้ก็ต้องรอดูเม็ดเดียวก่อน
อื ม
ของเขามีสามหางใช่ไหมครับ
ของเขามีเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
มีเม็ดเดียว
เด่นล่างเม็ดเดียว เราก็จะมาประกบคู่ใส่
อื ม
โอ้เราสิมาประกบ
ครับ
ใช่ประกบ
เอง
เป็นสามหาง
งวดก่อนก็ได้หกเม็ดเดียว
ใช่
เลขวิ่งบ่จ้าที่ได้มาเม็ดเดียว
แมนค่ะ
อ๋อ
สายไหมกระทาจับไหม
ปา
ทุก
กระทาได้เลย
ทุกครั้งที่เขาส่งมาให้เจออนนี่เขาให้มาแค่ตัวเดียว
ดโธ่
<laughs> ใช่
เหรอครับ ที่เหลือเป็นเจออนจับเอง
ใช่จ้ะใช่
อ๋อ
โอ้เจ๊ออนจับเองนี่เดี๋ยวนี้ถือ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
แมนจ้ะ
สูงวดสูงวด
แล้ว
จ้ะ
นี่
แสดงว่าเจออนจับด้วยของเพื่อนด้วย
ใช่ ของเพื่อนด้วย
ค่ะ
เอาเพื่อความชัดเจนให้ FC เนาะ
อ่า ใช่ใช่
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเพื่อนส่งมาทั้งสามชุดเลย
ไม่ค่ะเข้ามาตัวเดียว
อื
เข้ามาตัวเดียว
ใช่ค่ะเข้ามาตัวเดียวเขาเด่นมาให้ตัวเดียวแล้วก็มาประกบใส่
ม ก็เด่นมาให้ตัวเดียวแต่ว่าคือเลขเด่นนี่เป็นเลขวิ่งว่าซั่นเถาะ
อ๋อ
แมนจ้ะ
แล้วก็บ่เคยหลุดจักงวดมาจ้าเลขวิ่ง
บอจ้ะสถิติ4งวด
สาธุ
5งวดเนี่ยแหละงวดที่ห้า
งวดที่ห้าแล้ว
เดี๋ยวลองมาดูกันว่า
วิ่งตัวเดียวมันก็พอได้อยู่เด้เนาะ
สีหมูหรือจ้า
เออเซียนวิ่ง
<laughs>
<laughs> งวดที่ห้าจะหมูหรือจ่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
<laughs> เซียนวิ่ง
อ
เออแม่นืคือเก่าแล้วเพิ่น
ม
<laughs> แมนค่ะอ่ะ
เคยจับแม่นเนาะ ป้าเพิ่นมีเลขวิ่งตัวเดียวกับใครอยู่เด้
โอ้
แมนค่ะ
มาแบบตัวเดียวเลย
มาแบบตัวเดียว
แต่ว่าเขา
ล่าง
ล่าง
บ่จับคู่ให้จักเที่ย
บอค่ะ
อื
เพิ่นบอจับ
มค่ะใครที่รอพิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
เฮามาจับเอง ถ้าเราอยากเน้นตัวเจาะเราก็มาจับเองถ้าสายวิ่ง้สายลูดก็เอาของเพื่อนไปได้
โอ ครับตอนแรกผมก็เข้าใจคิดว่าเขาส่งมาแบบสามหางเลยอ๋อที่ไหนได้
อ่า ไม่ค่ะเขาส่งมาตัวเดียว
อืม
มาตัวเดียวแต่ว่าเจออนก็มาจับเอาสูตรของเจออนประกบเข้าไปด้วย
ใช่ ใช่ ใช่จ้ะใช่ใช่
วันนี้ก็วันนี้คลิปนี้น่ะเป็นสูตรของเจออนไปก่อน
อื ม
ใช่ใช่ชุดเต็ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นของเพื่อน
ใช่
จ้า
ส่งมาแล้วก็ประกบกับเจออนจะเป็นตัวไหน
ใช่
ขออีกรอบเลยค่ะ
ใช่ใช่
อืมอ่ะโชว์อีกรอบนะครับ
ชุดของเจออนเจออนจับ
โอเค หมายถึงตัวไหนคะ เลขวิ่งล่าง
วิ่ง 5กับ9นี่
อ๋อเพิ่งเข้า
เข้าดูปะ
เพิ่งทำลงช่องเนี่ยงวดที่สอ้งให้
โอ
FC ติดตามเบิงอันนี้เป็นงวดที่สองค่ะชุดเต็มงวดแรกเข้าให้7กับ2ไปก็เข้า71
ค่ะกับงวดที่แล้วกับเขา อื ม ค่ะ
ครับ
โอเค
อ่ะเป็นแนวทางนะครับครับ
คุณเจออนจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับเจออนครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับแนวทาง
ะ